สวัสดีครับ มื้อนี้พามาหาเห็ดเผาะเด้อครับ ฝนตกเพิ่งเช้าก็เลยมาหานี่ครับ นี่ เป็นขาวๆอยู่ครับ หลังจากฝนตก นี่ครับ นี่ได้หน่วย ใหญ่ๆครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังครับ นี่ครับ หน่วยหนึ่งครับ
ได้
ขึ้นเป็นหมู่เลยครับ เห็ดเผาะหนัง เป็นขาวๆครับ นี่ก็ใกล้สิค่ำแล้วล่ะครับ